Your Excellency, you have the floor.
ท่านประธาน และท่านผู้นำทุกท่าน ผมมาร่วมประชุมวันนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าประเทศไทย ให้ความสำคัญสูงสุดกับการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยไทยพร้อมจะร่วมมือกับทุกประเทศและทุกภาคส่วน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันในการแก้ปัญหาครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลก เพราะภารกิจนี้ก็คือความเป็นความตายของโลก และอนาคตของลูกหลานพวกเราทุกคนในปัจจุบันไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกในปริมาณเพียงประมาณร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วทั้งโลก แต่ประเทศไทยกลับเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่จะได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ผมไปร่วมการประชุมสุดยอดเรื่องภูมิอากาศของสหประชาชาติที่กรุงปารีสเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยไทยอยู่ในประเทศกลุ่มแรก ที่ให้สัตยาบันเข้าเป็นภาคีของความตกลงปารีส คำมั่นสัญญาของไทยนั้น มิใช่คำมั่นที่ว่างเปล่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไทยได้ปฏิบัติตามคำมั่นทุกประการที่ให้ไว้กับประชาคมโลกอย่างต่อเนื่อง และมีการดำเนินการอย่างแข่งขันภายในประเทศ ภายใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไทยได้กำหนดเป้าหมายนามาเพื่อลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและขนส่งอย่างน้อยร้อยละเจ็ดภายในปี สองพันยี่สิบ แต่ทว่าในปี สองพันสิบเก้า ไทยสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้แล้วร้อยละสิบเจ็ด ซึ่งเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้กว่าสองเท่า และก่อนเวลาที่กำหนดไว้มากกว่าหนึ่งปี นอกจากนี้ไทยยังเป็นประเทศแรกที่จัดแรกๆที่จัดส่ง เอ็น ดี ซี ฉบับปรับปรุงปี สองพันยี่สิบ และจะทำแผนงานต่างๆในระดับประเทศระดับท้องถิ่น ล่าสุดไทยส่งยุทธศาสตร์ระยะยาวนั้น การพัฒนาแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกระดับต่ำให้กับ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 โดยไทยเป็นประเทศแรกๆที่จะทำยุทธศาสตร์นี้ วันนี้ ผมมาพร้อมกับเจตนารมณ์ที่เป็นความท้าทายอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างเต็มที่ และด้วยทุกวิถีทาง เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า หรือก่อนหน้านั้น ด้วยการสนับสนุนทางด้านการเงินและเทคโนโลยีอย่างเต็มที่และเท่าเทียม รวมถึงการเสริมสร้างขีดความสามารถจากความร่วมมือระหว่างประเทศและกลไกภายใต้กรอบอนุสัญญา ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะสามารถยกระดับ เอ็น ดี ซี ของเราขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบได้ จะทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสุทธิของไทยเป็นศูนย์ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ ขณะนี้ประเทศไทยนำแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี มาเป็นยุทธศาสตร์แห่งชาติ เพื่อนำไปสู่การปรับกระบวนทัศน์และพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ทำลายระบบนิเวศ ซึ่งไทยจะนำแผนนี้มาเป็นวาระหลักของการประชุมเอเปกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้า สุดท้ายนี้ผมคิดว่าหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับความล้มเหลวอีก และโลกกำลังบอกเราว่าการประทุษร้ายธรรมชาติต้องยุติเพียงเท่านี้ เพื่อการดำรงไว้ซึ่งแหล่งอาหาร แหล่งน้ำและแหล่งอากาศ ที่ทุกคนต้องหายใจร่วมกัน ดังนั้น มนุษย์จะต้องมีความกล้าหาญมีความชาญฉลาด มีการรู้คิดมีความอดทนสูงสุด เพื่อนำชัยชนะมาสู่ลูกหลานของเรา ผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสองในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศ เพราะเราจะไม่มีโลกที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว ขอบคุณครับ
Thank you, Your Excellency.